ทุกคนคะวันนี้กู้ชีพรับแจ้งผู้ป่วยเพศชาย ผู้สูงอายุเนาะห้าสิบหกสิบปีนี่แหละจำได้ไม่แม่น ญาติโทรมาบอกว่าแขนขาข้างซ้ายอ่อนแรง ปากเบี้ยว หนังหนังตาตก พูดไม่ชัด แต่ว่าเป็นมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ยาขยายหลอดเลือดไม่ทันแล้วนะคะ เวลาดีที่จะไม่เกิน สี่ ชั่วโมง ถ้าถ้าคนไข้มีอาการแบบนี้ไม่เกิน สี่ ชั่วโมงยังสามารถให้ยาขยายหลอดเลือด เพื่อให้เลือดกลับขึ้นไปเลี้ยงสมองได้ แต่เนี้ยเกินแล้วไม่สามารถให้ยาได้แล้ว ทางเดียวที่เราจะรักษาเขาได้คือกายภาพบำบัดให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ซึ่งก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือไม่เนาะ แต่ว่าเคสเนี้ยเป็นเคสที่ไม่ใช่เส้นเลือดสมองตีบ แต่กลายเป็นเส้นเลือดสมองแตก เป็นเส้นเลือดสมองแตกต้องได้รับการผ่าตัด ถ้าในกรณีที่ผ่าตัดได้ หรือบางกรณีถ้ามันไปแตกในส่วนสำคัญที่ไม่สามารถผ่าตัดได้ก็ ก็คือไม่สามารถทำอะไรได้ เคสนี้ถ้าเราเจอเร็วกว่านี้ ถ้าญาติสังเกตเห็นอาการได้เร็วกว่านี้ คนไข้จะได้รับการรักษาที่รวดเร็วกว่านี้นะคะ ผลที่ผลเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดกับตัวคนไข้เองและผู้ดูแล ผู้ดูแลจะต้องรับรับสภาพคนไข้ที่จะต้องกลายเป็นคนไข้ติดเตียง จะต้องคอยดูแลกันไปตลอดยาวๆ จนกว่าจะดีขึ้นหรือจะจากกันไปข้างหนึ่ง อันนี้เป็นเหตุผลทำไมกู้ชีพถึงบอกว่าเมื่อเจออาการแบบนี้ให้รีบโทร นี่แหละค่ะ คือผลของมัน เจ็บป่วยฉุกเฉินโทร หนึ่งหกเก้า ได้เหมือนเดิมค่ะ